เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการปั่นสล็อตออนไลน์ของช่อง Ready Gaming นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่เว็บ K ไนน์ Win นะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นเกมสล็อตเช่นเคยนะแน่นอนนะฮะ วันนี้นะฮะก็ จะมาเล่นของค่าย Pragmatic Play แล้วกันนะฮะ ซึ่งเกมที่ผมจะเล่นนะผมก็ได้ดูไว้แล้ว ว่าจะเล่นเกมอะไรนะฮะ อ่าเจอแล้วฮะ Golden Beauty นะฮะก็มีโหมดทดลองให้เล่นฟรีด้วยนะฮะก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ ไปเราไปดูที่หน้าเกมกันเลย อ่าเมื่อมาถึงหน้าเกมแล้วนะฮะก็นี่ก็คือหน้าแรกของ Golden Beauty นะฮะเดี๋ยว เอ่อเขาก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆนะฮะของ ตัวเกมนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดข้างในกันเลยนะฮะ โอเคครับต้องขอบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและเยาวชนท่านใดที่ไม่พร้อมด้านการเงินนะฮะ ไม่สมควรเล่นตามและทำตามนะฮะให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพียงเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่มีทุนอยู่แล้วนะฮะบริหารจัดการทุนของตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะทีนี้เมื่อเข้าใจตรงตามกันแล้วนะฮะไปดูตามรายละเอียดการจ่ายของเกมนี้กันเลยนะ ซึ่งเกมนี้นะก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ทั้งหมด สิบสอง สัญลักษณ์นะฮะตอนนี้ เดิมพันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทใช่ไหม ถ้าไอ้ตัวเนี้ยมาครบห้าช่องเหรอ ได้สองร้อยสิบ บาทเฮ้ยว่าถือว่าถูกนะ ใช่บอกไหนลองลองเพิ่มเงินดูดินั่นไง อืม ถือว่าจ่ายน้อยอยู่นะฮะ อันนี้คือเดิมพันตาละหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทได้ไอเนี้ยมาห้าตัวได้แค่แค่ห้าร้อยเอง แต่เกมนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าอะไรนะฮะเดี๋ยว อันนี้คือสัญลักษณ์การสัญลักษณ์ Y นะอันนี้ก็คือโบนัส ก็คือมาครบสามตัว แน่นอนฮะได้เข้าโหมดฟรีเกมนี่นะฮะ เกมนี้เขาก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันจะเป็นการ stack Y นะถ้ารูปนี้ลงมาที่ช่องใดช่องหนึ่งจะเป็นการเก็บ stack Y นั้นไว้หรือหรือเรียกว่าล็อกไว้นั่นเองนะฮะ จนครบสิบรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะปรากฏเป็นสัญลักษณ์ Y ทันทีนะฮะ อืม โอ้ตารางการจ่ายเยอะอยู่นะเจ็ดสิบห้าตารางการจ่ายนะฮะสัญลักษณ์ถูกนะฮะแต่ว่าตารางการจ่ายนี่จะเยอะหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็จะอารมณ์แบบว่าเข้าเหมือนเข้าฟรีเกมอะแล้ว มันแล้วมันจะล็อกไว้ นะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ทีนี้นะคลิปวิดีโอนี้ผมก็เตรียมทุนมาที่ สองพันสี่ร้อย นะก็ตีไปเลยว่า สองพันห้าร้อย แล้วกัน เพราะฉะนั้นนะฮะผมจะเริ่ม อ่ะที่สิบห้าบาทไปก่อนแล้วกันนะฮะ ขอ เทอร์โบโหมดสัก ยี่สิบรอบฮะอ่ะดูเชิงไปก่อนนะ ถ้าภายในรอบนี้ไม่มานะเพิ่มเงินเลยฮะ อืม stack วายเก็บแถว เอ่อสิแถว แถวสี่กับแถวห้านะฮะแถวห้านี่เต็มแล้ว เพิ่มแถวสองเข้ามาอีกหนึ่งตัวแถวสามอีกหนึ่งตัวฮะ นี่ไงฮะมันก็จะกลายเป็น Y ฮะ รอบแรกนะฮะก็ยังขาดทุนอยู่นะฮะต่อไปนะฮะรอบสองนะฮะมันจะวนลูปมาเรื่อยๆฮะเก็บ stack Y อู้ สวยฮะรอบนี้ มาดูว่าจะเก็บได้เยอะไหม รอบนี้ อืม big win ไหมไม่ big win ฮะ ก็ยังไม่ big win นะฮะ จ่ายเท่าไหร่ฮะสองร้อยฮะโอเค อ่า ก็คือผมจะมองเกมนี้ว่ารอบนี้วายมันออกเยอะแล้วนะฮะผมจะลดเงินฮะ ดูซิว่าจะเป็นตามที่ผมคาดเดาไว้หรือเปล่า คาดเดาผิดแน่นอน <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ถ้ามาซ้ำอย่างนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คูณนะ มันก็จะ ได้ตัวที่ผ่านมานะฮะที่มันล็อกไว้ก็ไม่มีผลอะไรนะ แถวนี้เต็มอีกแล้ว ขาดตัวเชื่อมนะฮะแถวเดียวแถวสามแถวเดียวฮะมีตัวเชื่อมหรือเปล่า โอเคไม่มี ก็ยังขาดทุนอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกดที่ราคาเจ็ดบาทไปอีกหนึ่งรอบฮะ แถวหนึ่งมาสาม อ่าโอเคแถวหนึ่งเต็มแล้วฮะ เก็บสแต็กเต็มแล้ว เหลืออีกห้ารอบฮะ แถวสามมาสองฮะ แถวสี่ก็มาสองฮะมาเพิ่มสอง รอบสุดท้ายฮะ แถวสองมาไหมโอเคมาหนึ่งตัวฮะ อู้ถือว่าเยอะมาเยอะอยู่นะ วายเต็มอะ โอเคสี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะฮะ ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะฮะ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเทอร์โบหมดแล้วกัน เจ็ดบาทอยู่นะฮะ ผมมองว่ามัน big win แล้วรอบต่อไปไม่น่าจะ big win นะ คาดเดาผิดมาอีกแล้วนะเมื่อกี้ ถ้า <laughs> เพิ่มเงินน่าจะได้เยอะนะฮะ รอบนี้ว่าไง เอา big win อีกแล้ว ไหนฮะสองร้อยกว่าบาท อืมเฮ้ยเจ็ดบาทนี่ทำไมมันล็อกดีจังวะ อ่ะอีกแล้ว big win อีกแล้ว <laughs> เท่าไหร่รอบเนี้ยร้อย เก้าสิบหกฮะ ตอนนี้กำไรมาที่ห้าร้อย อ่ะห้าร้อยแล้วกัน เอาไงฮะเดี๋ยวเพิ่มเงินแล้วกันฮะ ขอเพิ่มไปที่ราคา สามสิบเจ็ดบาทฮะ กดมือเองนะฮะ รอบนี้เกลือ เกลือแน่นอน พอเพิ่มปุ๊บเกลือเลยนะ <laughs> เจ็ดบาทนี่เข้าดีมากอะ รอบนี้เกลือฮะ ราคาที่สามสิบเจ็ดบาทเกลือฮะ เพิ่มไปอีกฮะ ผมมองว่ารอบนี้น่าจะมานะ ต้องมานะต้องมานะไม่มานี่หน้าแตกนะ <laughs> ไปฮะ เจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ อืม ไม่มาเลย เจ็ดสิบห้าบาทนี้ไม่มาเลย มาแถวสามมาละสามตัว โหเงียบอีกแล้ว อือหือ ยังไม่สุดนะฮะ เดี๋ยวเพิ่มเทอร์โบหมดแล้วกัน ขอราคา เจ็ดสิบห้า นะฮะ สามสิบ รอบฮะ ไปฮะ รอบสอง โอเค ขอเรื่อยๆ ขอเรื่อยๆ อืม อย่างนะตอนนี้ ยังเก็บได้ไม่เยอะนะฮะ ปงปังหรือเปล่า ปงปังหรือเปล่า ว่าไงฮะ พันสี่ร้อยอ่าฮะ ไม่ขาด ไม่ขาดทุนฮะ อื้อหือ รอบนี้ว่าไง โอ้ รอบนี้เกลือ เกลือแน่นอน นั่นไง อ้าว มาแล้วครับ เข้าโบนัสฮะตอนนี้ อืม เดี๋ยวนะ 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 สิบห้าฟรี การหมุนฟรี อะไรวะเนี่ย ห้า วาย เหรอ ห้าฟรีเกมสิบ อ่ะ เดินทางสายกลางแล้วกัน <laughs> ตอนนี้เราเข้าฟรีเกมนะฮะ เบ็ดเดิมพันที่ เจ็ดสิบห้า บาทด้วยนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนฮะ อ๋อ มันจะเคลื่อนที่ได้ด้วย โอเค โอ้ย เลื่อนไปทำไมช่องนั้น โอ้ย มาฝั่งซ้ายบ้างดิ มาฝั่งซ้ายบ้างดิ เออ ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ตอนนี้หมุนไปแล้ว ห้ารอบนะฮะ เหลืออีกห้ารอบนะฮะ ตอนนี้เราได้เงินที่เจ็ดร้อยนะ ไม่บิ๊กวินเลยอะ สามรอบสุดท้าย อืม อืม รอบนี้จัดหนักแล้ว ก็ยังนะฮะ อีกแค่สองรอบฮะ โอ้โห ไปทำไมช่องนั้น มา รอบสุดท้ายฮะ ใช่ไหม รอบสุดท้ายฮะ เออ อย่างนี้ดิ มาสวยๆหน่อย โอ้โห ไม่บิ๊กวินฮะ อ่ะ จบลงไปแล้วนะฮะ สิบ free spin นะฮะ เดิมพันอยู่ที่ อ๋อ หยุดเลย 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 อ่ะนะฮะก็ เรา มีทุนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะฮะเราก็ได้กำไรมา หนึ่ง หนึ่งพัน แล้วเนาะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะกดรอบนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือกำไรแล้วแหละ ขาดทุนว่ารอบนี้ อืม อย่าบอกนะเข้าอีกหนึ่งรอบอะ อย่าบอกนะ ใช่เปล่า โอ้ไม่มี อีกสองหมุนฮะ หมุนสุดท้าย ฮะ มาอีกแล้วให้ลุ้นโน่มีให้ลุ้นโน่ โอ้ช่องช่องสามผ่านไป ช่องสี่ก็ผ่านไปและช่องห้าก็ผ่านไป <laughs> อ่ะจบลงไปแล้วนะฮะก็สำหรับ Golden Beauty นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะมันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนเราเข้าฟรีเกมอะนะฮะมันจะเป็นการเก็บ stack ไว้เรื่อยๆนะฮะ ผมก็เป็นเกมที่โอเคน่าเล่นเลยนะฮะก็จะพยายามหาเกมที่น่าเล่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ กำไรนะฮะเท่าไหร่ก็จะประมาณนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไม่ได้ถือว่า มากนะฮะก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ Golden Beauty นะฮะคลิปวิดีโอนี้นะก็ฝากกดไลค์กด ติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะฮะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นตาม ท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะโอเคฮะ ก่อนลาจากกันนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ